แม่อยู่บนไม้ไม่ใช่ไป
บ่ไอ้ถ่ายก็ถ่ายมันกบกันเลยนะ
เออ
เฮีย ยึดไข่ด้วยเลย
อ๋อเจเน็ตบ่นี่บ่
โอ้ยเราได้แนวนั้นเนาะแฮงง่ายเลย
เจเน็ตเจเฮียโดเนี่ยเจเน็ต
เสียกโด้เอ้ย
เฮาน
ได้เฮียเล้ง
บ่ก็หน้ามึน
ลงเลยแม่เจเน็ต
ำเฮ้ยบ่แซวหลายโซเน็ตจ้ะ โซเน็ตต้นมิ้นนี่กันเนาะ
นี่บ่ทุกเจ้าไปยืนจังบ่ก็สิถ่ายจึงเห็นบัดทุกคนนะ อ๋อ
ขาวนะมีขาวนะ
ว้าบักขาวก็เห็นอยู่บักขาว
ขาวไปใส่กล้อง
แจ้งถ่าย
เล่นเล่นมันกว้างเนาะ
เออ พากระเต้นไว้พากระเต้นไว้ เออ
มันสั่งมาตีบักนะ
บ่แม่นไหลมันมันอยู่นอกทาง
ไปเต้นของเขาไว้แม่
เต้นเพลงอีหยังเพลงอีหยัง
เล่นมันกว้าง
โอ้สาวเสียงวัว
อ่ะ
สาวหวาน
เออ
น่าจะพาหนกซะก่อน
สาวเสียงควงสาวบ้านเฮาสม เออ แล้ว
ขาวมันจะหนึ่ง
จ้างพอเจ้าแข้งมา
เอาเอ้ยมันขาดเลยได้นั่นนั่นนั่น
เจ้าแข้งมา
นั่นนั่น
แม่ตอนพวมก็เฮ็ดมือขึ้นนะเอานี่งามเลย
ติงติง
เฮ็ดแอวว่านอนแม่ลูก บอกว่ามึงอย่าไปวางเขามึงหัน
ไปเป็นเด็กคนโว้ย
ตอนคอย
เฮ็ดตามเขา